MacBook Pro รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป Apple M1 ประสิทธิภาพจะแรงแค่ไหนเทียบกับตัว Intel แล้วเป็นไงบ้าง คลิปนี้ได้รู้กันครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมารีวิวเจ้าตัว MacBook Pro 13 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมที่ใช้เป็นชิป Apple M1 กันนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเนี่ยเพิ่งส่งตรงมาจากสิงคโปร์กันเลย หน้าตากล่องนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือกล่องที่ส่งมาจากสิงคโปร์นะครับขนส่ง DHL นะครับผมแล้วก็ในกล่องก็จะมีกล่องอีกที่นะครับ อันนี้คือกล่องด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมว่าเป็นกล่อง MacBook Pro นะครับแล้วก็มีตัว MacBook ปกตินั่นแหละ ด้านข้างอะไรก็ประมาณนี้เลย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับที่แอนิมอนสั่งมาเนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ RAM 8 GB ความจุ 256 GB ด้วยกันนะครับ ราคาในประเทศไทยตอนนี้จะอยู่ที่ 42,900 บาท ซึ่งในตอนที่ถ่ายทำอยู่นี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะ ภายในกล่องนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูกันนิดหนึ่งนะก็จะมีคู่มือมาให้นะครับในคู่มือก็จะมีสติ๊กเกอร์รูป Apple มาให้ด้วยนะครับ ตามปกติของสินค้า Apple เขานั่นเองนะอะแดปเตอร์อันนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ ก็จะเป็นปลั๊กแบบ 3 ขานะครับผมอะแดปเตอร์จ่ายไฟอยู่ที่ 61 วัตต์ด้วยกันนะครับ ตามปกติเลยนะตัว MacBook Pro ที่ใช้เป็นชิป Intel เนี่ยก็เป็น 61 วัตต์เหมือนกันนะครับ แต่หัวเนี่ยจะเป็นแบบ 2 ขานะไม่ใช่ 3 ขาอย่างนี้ แล้วก็สายอะแดปเตอร์นะครับจะเป็น C to C ปกตินะครับผมก็คือภายในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์มาให้ตามนี้เลย ถัดมานะครับมาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะผมบอกเลยว่าเจ้าตัว MacBook Pro 13 ที่ใช้ชิป Apple M1 เนี่ยจะเหมือนกับตัว Intel เป๊ะๆเลยนะครับบอกเลยว่าดูภายนอกเนี่ยดูไม่ออกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไซส์ขนาดหน้าจอนะครับผมขนาดคีย์บอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยคือเหมือนกันเป๊ะๆทีนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบดีไซน์กันแบบชัดๆนะครับผมทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมคือเป็นตัว Apple M1 นะครับผมส่วนทางด้านขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นตัว Intel นะครับผมโดยเจ้าตัว Intel เครื่องนี้นะครับเป็นตัว Intel Core i5 Gen 10 นะครับผมเป็นตัวราคา 59,900 บาทนั่นเองนะครับผมดูจากภายนอกด้านหน้าเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแยกไม่ออกนะครับผมในส่วนของคีย์บอร์ดก็เหมือนกันนะครับถ้าไม่ดูที่คีย์ไทยคีย์นอกนะครับผมก็ layout ต่างๆเนี่ยคือเหมือนกันหมดเลยนะครับผมให้ดูตามนี้นะหน้าจอเนี่ยก็ขนาด 13.3 นิ้วนะครับความละเอียด 2K เท่ากันด้วยนะครับ ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นโลโก้ Apple เหมือนกันด้วยนะครับตามนี้เลยนะจะต่างกับเรื่องที่พอร์ตเชื่อมต่อนะครับทางด้านซ้ายมือตัวเครื่องครับอันนี้จะเทียบกันให้ดูชัดๆเลยนะครับจะเห็นได้ว่าพอร์ตเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆนะครับแต่ตัว interface ไม่เหมือนกันนะครับตัว Intel เนี่ยจะเป็น Thunderbolt 3 ส่วนตัว Apple M1 เนี่ยจะเป็นตัว Thunderbolt USB 4 นะครับผมทางด้านขวามือนะครับก็จะมีพอร์ต Thunderbolt 3 มาให้อีก 2 ช่องนะสำหรับตัว Intel นะครับผมคือดีไซน์ต่างๆคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับเอาละครับทีนี้เราจะไปทดสอบประสิทธิภาพกันดูนะครับระหว่างตัว Apple M1 กับตัว Core i5 Gen 10 เนี่ยประสิทธิภาพมันจะแตกต่างกันขนาดไหนใช้งานจริงเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ มาเริ่มต้นด้วยการทดสอบเบาๆกันก่อนนะครับกับโปรแกรม Cinebench R23 นะครับซึ่งเราบอกกันว่าเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นโปรแกรมที่รองรับบนสถาปัตยกรรม x86 นะครับแต่เจ้าตัว Apple M1 นะครับเครื่องนี้มันจะเป็นตัวสถาปัตยกรรม ARM นะครับผมซึ่งมันต้องรันผ่านตัว Rosetta 2 อีกทีนะครับการติดตั้งเราแค่ดาวน์โหลดโปรแกรม Cinebench มาลงเครื่องเนี่ยมันก็สามารถเปิดใช้งานได้ทันทีเลย โดยทางซ้ายมือนะครับจะเป็น MacBook Pro ที่ใช้ชิป Apple M1 นะครับทางขวามือเป็นตัว MacBook Pro ที่ใช้ชิปเป็น Intel Core i5 นะครับ 1038NG7 นะครับอ่ะเราไปกด benchmark ดูพร้อมกันเลยครับ 1 2 3โหบอกเลยว่าเจ้าตัว ARM Apple M1 นะครับผมได้คะแนน Multi Core ไปถึง 7,796 แต้มกันเลยทีเดียว ในขณะที่ตัว Intel Core i5 นะครับยัง benchmark ไม่เสร็จเลยนะครับผมนี่ขนาดรันบนโปรแกรม x86 นะเนี่ย เอาละครับตัว Intel Core i5 นะครับได้คะแนน Multi Core ไปอยู่ที่ 4,985 แต้มด้วยกันเรียกได้ว่าต่างกันแบบเกือบเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคะแนน Single Core กันบ้างดีกว่า สำหรับตัว Apple M1 นะครับจะได้คะแนน Single Core อยู่ที่ 1,512 แต้มนะครับผมเสร็จก่อนตัว Intel เนี่ยถือว่านานอยู่เหมือนกันนะ Intel เนี่ยเหลือประมาณ 4 แถวกว่าๆได้เลย สำหรับ Intel นะผมได้คะแนน Single Core อยู่ที่ 1,071 แต้มด้วยกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าคะแนนต่างกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับการทดสอบ Cinebench R23 นะเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบถัดไปกันเลยดีกว่าครับเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบ Export ไฟล์วิดีโอกันบ้างนะกับโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะครับโดยคลิปที่เราใช้ทดสอบเนี่ยจะเป็นคลิปความละเอียด 4K นะครับทั้งหมด 4 คลิปนะเอามาเรียงต่อกันนะครับความยาวรวมกันแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 9 นาทีกับอีก 44 วินาทีนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ Export ไฟล์กันดูนะครับ มาดูกันว่าตัว Apple M1 กับตัว Intel Core i5 เนี่ยตัวไหนจะเสร็จก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า Export ไฟล์กันแล้วนะครับผม Format เนี่ยใช้เป็นแบบ H264 นะครับผม Preset นี่ก็เป็น High Bitrate ปกตินะครับ Export ไฟล์มาเป็นแบบความละเอียด 4K นะครับอ่ะมาดูกันว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ เรามากดพร้อมกันนะครับ 1 2 3 ตะกี้นะครับ MacBook Pro Apple M1 เนี่ยก็ Export ไฟล์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใช้เวลาไปทั้งสิ้น 6 นาทีกับอีก 11 วิด้วยกันนะครับ ในขณะที่ Intel เนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะครับดูกันว่า Intel จะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จับเวลาต่อไปเรื่อยๆ ทางด้าน MacBook Pro นะครับที่ใช้ตัว CPU เป็น Intel Core i5 นะผมจะใช้เวลาในการ Export ไฟล์ไปทั้งสิ้น 8 นาทีกับอีก 24 วินาทีนะครับผมเรียกได้ว่าช้ากว่าตัว Apple M1 เนี่ย 2 นาทีกับอีก 13 วิกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวไปดูผลทดสอบถัดไปกันบ้าง เอาละครับลำดับถัดมานะจะมาทดสอบ Export ไฟล์ด้วยโปรแกรม Final Cut Pro X กันนะครับ โดยโปรแกรมเนี้ยดาวน์โหลดมาจากทาง App Store โดยตรงของทาง Apple เขาเลยนะครับ ฟุตที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นฟุตเดียวกันกับบน Premiere Pro ตะกี้นี้นะครับ ก็คือเป็นคลิปความละเอียด 4K นะ ความยาวรวมกันแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 9 นาทีกับอีก 44 วินาทีนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะใช้เวลา Export ไฟล์กันเท่าไหร่ครับผม ในส่วนของ Setting นะครับก็คือ Export มาเป็นไฟล์ H264 นะครับผม Resolution เนี่ยก็ 4K นะเป็น MP4 นะครับ ขนาดหลังจากที่ Export ไฟล์มาจะอยู่ที่ 3.67 กิกเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไป กด Export ไฟล์กันครับ 1 2 3สำหรับตัว MacBook Pro M1 นะครับจะใช้เวลาในการ Export ไฟล์ไปทั้งสิ้น 6 นาทีกับอีก 5 วินาทีด้วยกันนะครับผมเรียกได้ว่าพอๆกับตัว Premiere Pro ก่อนหน้านี้เลยนะ ต่างกันแค่แบบไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง ส่วนของ Intel ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ได้อยู่ที่ราวๆ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็รอดูกันต่อไป ส่วนของ Intel นะครับจะใช้เวลาในการ Export ไฟล์ไปทั้งสิ้น 8 นาทีกับอีก 22 วินาทีด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าก็แทบไม่ต่างจากตัว Premiere Pro ก่อนหน้านี้เลยนะครับ ต่างแค่ 2 วิเท่านั้นเองนะ เสริมนิดหนึ่งนะครับก็คือฟุตที่ใช้ในการ Export ไฟล์วิดีโอเนี่ยทั้งบน Premiere Pro เองหรือว่าบน Final Cut เนี่ยฟุตที่ใช้เนี่ยเป็นฟุตดิบๆเลยนะครับไอ้บอลไม่ได้ไปตัดต่อหรือว่าใส่ Effect Transition อะไรเลยนะ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไปใส่ Effect หรือว่าใส่ Transition อะไรเพิ่มเนี่ยเวลาในการ Export ไฟล์เนี่ยก็จะนานกว่านี้แน่นอนเอาละครับทีนี้มาดูในส่วนของโปรแกรม Photoshop กันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่รันบนสถาปัตยกรรม x86 เช่นเดียวกับตัว Premiere Pro นะครับ การใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าบน MacBook Pro ที่เป็นตัว Intel เนี่ยใช้งานได้ลื่นไหลอยู่แล้วนะครับผมตัว Photoshop เนี่ยขยับ layer ไปมาซูมเข้าซูมออกนะครับ ขยายขนาดอะไรเนี่ยมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับผมบนตัว Intel x86 นะครับอ่ะทีนี้มาดูในทางของ Apple M1 กันบ้างสำหรับบน Apple M1 นะครับก็สามารถใช้งานได้ลื่นไหลเช่นเดียวกันนะครับผมขยาย layer นะครับหมุนหมุนอะไรเงี้ยซูมเข้าซูมออกนะครับได้หมดเลยนะครับเรียกว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับตัว Intel บน x86 กันเลยทีเดียวเอาละครับทีนี้เรามาทดสอบเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะครับกับเกม Dota 2 นะครับทางซ้ายมือนี่ก็เป็นชิป Apple M1 นะครับทางขวานี่ก็เป็นตัว Intel Core i5 นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาปรับ setting ให้ดูกันก่อนนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ เดี๋ยวเราจะเลื่อนเป็นแบบ 3 ขีดนะครับผมเลื่อนไป เลื่อนไปทั้งคู่ ความละเอียดหน้าจอนะครับ ก็ตาม native เลยนะครับ ที่กันแรกเหมือนกันอันนี้ก็ apply ไปก่อนนะครับอันนี้ เดี๋ยวติ๊กเลือก 3 ขีด ตอนปรับนี่จะมีดูอาการกระตุกกระตุกนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะกด apply ไป ทั้งคู่แล้วอ่ะตอนนี้ก็ setting วิดีโอเหมือนกันแล้วนะครับ มาดู frame rate ที่มุมบนขวากันบ้างนะครับผม มุมบนขวาตอนนี้นะครับสำหรับตัว Apple M1 นะครับ frame rate เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 50-70 นะครับมุมบนขวาตรงนี้นะ ตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ ส่วนทาง Intel Core i5 นะครับจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 20-40 นิดๆนะครับตอนกราฟิกหนักๆนี่จะเหลือประมาณ 10 กว่าๆนะครับแต่ตัวเนี้ยวิ่งประมาณ 30 นะเรียกได้ว่าตัว GPU on board ของ Apple M1 เนี่ยประสิทธิภาพสูงกว่าตัว Intel อีกนะครับผมเมื่อเอามาเล่นเกม Dota 2 นะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับตัว MacBook Pro เนี่ยก็ไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมเท่าไหร่นักนะครับผมเอาละครับทีนี้มาทดสอบดูวิดีโอความละเอียด 4K กันบ้างนะครับผมโดยเปิดบนเบราว์เซอร์ Safari นะครับดูความละเอียดคลิป YouTube 4K คลิปเหมือนกันนะครับตามนี้เลยนะทางซ้ายนี่ก็เป็นตัว Apple M1 นะครับทางขวาก็เป็นตัว Intel Core i5 นะครับสังเกตนิดหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าตัวหน้าจอเนี่ยจะใช้ panel เดียวกันนะครับความละเอียดเท่ากันนะแต่สีที่มันแสดงผลออกมาจะไม่เหมือนกันนะครับโดยตัว Apple M1 เนี่ยสีเนี่ยมันจะดูเข้มกว่านะครับออกติดแดงนิดนึงนะส่วนทางตัว Intel เนี่ยจอมันจะสีดูซีดกว่านะครับแล้วก็จะตูติดเขียวด้วยนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเนี่ยไอ้บอลปรับแสงอะไรเท่ากันหมดนะครับเปิดความสว่างเหมือนกันนะครับผมปรับแสงเท่ากันนะแล้วก็เปิด True Tone เหมือนกันด้วย ซึ่งการแสดงผลของสีเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของลำโพงนะครับต้องบอกเลยว่า MacBook ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยให้เสียงคุณภาพเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับก็คือเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มทั้งคู่นะครับเปิดเสียงดังสุดก็ไม่มีแตกนะเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันนะครับเริ่มจากตัวนี้กันก่อน อึ๊บ เสียงดังสุด
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
มาดูตัว M1 กันบ้างนะครับ เปิดเสียง
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องลำโพงเนี่ยคุณภาพไม่แตกต่างกันเลย สรุปนะครับผมจากที่ไอ้บอลได้ลองใช้งานเจ้าตัว MacBook Pro ที่ใช้ชิปเป็น Apple M1 มาเบื้องต้นเนี่ยบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับถึงแม้ว่าราคาเจ้าตัวนี้แค่ 42,900 บาทนะครับแต่ประสิทธิภาพเนี่ยมันทำได้ดีกว่าตัวที่เป็น Intel ราคา 59,900 บาทเสียอีกนะครับในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับจะเห็นได้ว่าในการ Export ไฟล์เนี่ยใช้เวลาในการ Export ไฟล์เนี่ยเร็วกว่าเดิมเยอะอยู่พอสมควร รวมถึงในเรื่องของความลื่นไหลนะในการใส่เอฟเฟกต์หรือว่า cut ชนใส่ Transition ต่างๆเนี่ยทั้งบน Premiere Pro แล้วก็บน Final Cut นะครับตัวชิป Apple M1 เนี่ยก็สามารถทำได้ดีไม่ได้แตกต่างกับตัว MacBook Pro ที่เป็นชิป Intel เลย ส่วนในเรื่องของโปรแกรม Photoshop นะครับต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับสามารถทำงานได้ลื่นไหลทั้งคู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกแบบมาเล่นเกมนะครับแต่เจ้าตัว M1 เนี่ยเอามาเล่น Dota 2 เนี่ยได้ frame rate เยอะกว่านะครับเมื่อปรับกราฟิกเข้ากับตัวที่เป็น Intel นั่นเอง แล้วก็นิดหนึ่งด้วยนะครับเจ้าตัว Intel เนี่ยได้แรมมา 16 กิกนะครับแต่ตัวนี้เป็นแรมแค่ 8 กิกเท่านั้นนะครับผมส่วนการใช้งานเจ้าตัว MacBook Pro นะครับที่เป็นตัวชิป Apple M1 สถาปัตยกรรม ARM นะครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อเรามาใช้งานร่วมกับโปรแกรม x86 นะครับการติดตั้งอะไรเนี่ยจะเหมือนเดิมปกติเลยไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแต่เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยจะเจอปัญหาบั๊กต่างๆค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดแล้วมาเจอการค้างบ้างโหลดนานบ้าง
Okay.
หรือว่าอาจจะต้อง restart เพื่อเปิดโปรแกรมใหม่บ้างก็มีนะครับผมอันนี้คือเกิดกับโปรแกรม Premiere Pro นะที่จำเป็นต้อง restart เครื่องก่อนถึงจะใช้งานได้ ซึ่งหลังจากที่เราเปิดโปรแกรมใช้งานไปแล้วนะครับ ครั้งถัดไปเนี่ยเวลาเราปิดโปรแกรมแล้วเปิดกลับมาใช้งานอีกรอบเนี่ยก็จะไม่เจอปัญหาแบบนี้อีกนะครับผม โดยอนาคตนะครับบอกเลยว่าโปรแกรมที่จะรองรับชิปสถาปัตยกรรม ARM เนี่ยจะต้องมีเยอะมากกว่านี้แน่นอนนะครับนี่เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะหลักๆแล้วนะครับก็มีโปรแกรมของในเครือ Adobe ต่างๆนะครับมีมาครบทุกตัวแน่นอน แล้วก็โปรแกรมของ Microsoft นะครับผมซึ่งทั้งสองบริษัทนี้นะครับยืนยันนะว่าจะทำโปรแกรมรองรับชิปสถาปัตยกรรม ARM แน่นอน แล้วก็ถ้าเพื่อนถามว่านะครับถ้าซื้อ MacBook Pro ที่เป็นชิป M1 ตอนนี้ดีไหมบอกเลยว่าสามารถซื้อได้นะครับแล้วก็น่าซื้อมากๆด้วยนะเพราะว่าราคาเมื่อเทียบกับตัว Intel แล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างถูกกว่าพอสมควรนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพที่ได้เนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าด้วยเช่นกันนะครับส่วนตัวแล้วนะครับจากที่ได้ลองใช้เจ้าเครื่องนี้มานะที่เป็นแรม8 กิกนะครับต้องบอกเลยว่าพอเปิดในหลายโปรแกรมพร้อมกันเนี่ยมันจะฟ้องเลยว่าแรมไม่พอนะครับเช่นเปิด Photoshop พร้อมกับ Premiere Pro เนี่ยมันจะแจ้งเตือนมาเลยว่าเฮ้ยแรมคุณไม่พอนะต้องปิดโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งก่อนถึงจะเปิดใช้งานโปรแกรมนี้ได้ ดังนั้นแนะนำว่าเพิ่มเงินอีก 7,000 บาทเพื่ออัปเกรดแรมเป็น 16 กิกเพื่อการใช้งานที่ลื่นไหลกว่านี้แล้วกันเนาะซึ่งราคานี่ก็แอบเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมเพิ่มแรมแค่8กิกตั้ง 7,000 บาทเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวทดสอบเจ้าตัว MacBook Pro ที่ใช้ชิป Apple M1 กันนะครับถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคราฟด้วยนะครับ